Dek-Eng วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้การใช้ must กับ must be ค่ะสองแบบนี้นะคะใช้ต่างกันยังไงมาดูกันเลยค่ะคำว่า must คือ modal verb นะคะ modal verbs คือกริยาช่วยนะคะ ความพิเศษของ modal verbs ก็คือมีความหมายในตัวของมันเองค่ะคำว่า must ก็คือหนึ่งใน modal verb นะคะ แปลว่าต้องใช้พูดถึงสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะคะ modal verbs ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ ก็จะมี can could will would shall should may might must ought to modal verb นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาใช้จะต้องตามด้วย verb infinitive ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ verb infinitive ก็คือกริยาไม่ผันค่ะ ตามไวยากรณ์เมื่อพูดถึง present tense หรือ tense ที่เป็นปัจจุบันนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์กริยาจะต้องมีการเติม s หรือ es ในประโยคใช่ไหมคะ เช่นอย่างตัวอย่างนี้นะคะ He goes to school by bus every day. เขาไปโรงเรียนโดยรถเมล์ทุกวัน ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ tense นี้คือ present simple tense นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ มีคนเดียวก็คือ he ดังนั้นกริยาในประโยคจะต้องมีการเติม s หรือ es นะคะ พอดีคำว่า go นะคะ ลงท้ายด้วยตัว o จะเติมเป็น es ค่ะ He goes to school by bus every day. เขาไปโรงเรียนโดยรถเมล์ทุกวัน แต่ถ้าเรามาดูประโยคที่สองนะคะ เขาบอกว่า he can swim เขาว่ายน้ำเป็นนะคะคำว่า can เป็น modal verb นะคะ เป็นกริยาช่วย อย่างที่บอกนะคะ modal verb โดยปกติแล้วเวลาใช้จะต้องตามด้วย verb infinitive ก็คือกริยาไม่ผันค่ะ ถึงแม้ว่าในประโยคนี้นะคะ ประธานจะเป็น he เป็นเอกพจน์มีคนเดียวนะคะ แต่ว่าหลัง modal verb can นะคะ จะต้องเป็นกริยาที่ไม่ผันนะคะ ก็คือไม่ผันตามประธาน แม้ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์ก็ตามนะคะ เรามาดูตัวอย่างการใช้คำว่า must นะคะ You must see a doctor. คุณต้องพบหมอ ประธานคือ you นะคะ ตามด้วย modal verb must ที่แปลว่าต้องนะคะ คุณต้องพบหมอ เมื่อ must เป็น modal verb นะคะ หลังคำว่า must ก็ต้องเป็นกริยาไม่ผันใช่ไหมคะ ก็คือไปพบหมอนะคะ ก็คือ see a doctor นะคะ You must see a doctor. คุณต้องพบหมอ อีกประโยคนึงนะคะ บอกว่า I must finish this work today. ฉันต้องทำงานนี้ให้เสร็จวันนี้นะคะ ประธานก็คือ I ใช่ไหมคะ ตามด้วย modal verb ก็คือ must ตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ ก็คือ finish นะคะทำให้เสร็จ this work ก็คืองานนี้นะคะ today วันนี้ ฉันต้องทำงานนี้ให้เสร็จวันนี้ ต่อไปนะคะเรามาดู must be กันบ้างนะคะ must be จริงๆแล้วคำว่า be ตรงนี้นะคะ ก็คือ verb infinitive ของ verb to be นั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะ verb to be ช่องที่หนึ่งก็คือ is am แล้วก็ are ใช่ไหมคะ ส่วนช่องที่สองก็คือ was หรือ were และช่องที่สามก็คือคำว่า been ค่ะ ส่วน verb infinitive ของ verb to be กริยาไม่ผันก็คือคำว่า be นั่นเองค่ะ คำว่า must be นะคะ สามารถตามด้วย adjective ได้ค่ะ adjective นะคะสามารถอยู่หลัง verb to be ได้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ must เป็น modal verb นะคะ จะต้องตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ ซึ่งกริยาไม่ผันของ verb to be ก็คือ be นั่นเองค่ะ ดังนั้นโครงสร้างก็เลยจะต้องเป็น must be ตามด้วย adjective ค่ะ ตัวอย่างเช่น It must be fun มันต้องสนุกแน่นะคะ must ตามด้วย verb infinitive ของ verb to be ก็คือ be นะคะ แล้วก็ตามด้วย adjective ก็คือคำว่า fun ค่ะ มันต้องสนุกแน่ It must be fun อีกประโยคหนึ่งนะคะ He must be late เขาต้องสายแน่นะคะคำว่า must เป็น modal verb ใช่ไหมคะ ตามด้วยกริยาไม่ผันของ verb to be ก็คือคำว่า be นะคะ แล้วก็ตามด้วย adjective ก็คือคำว่า late นะคะ must be นะคะ สามารถตามด้วยคำนามได้ค่ะ จะมีความหมายว่าต้องเป็นนะคะ ต้องเป็นจุดๆๆนะคะ เช่น It must be your bag มันต้องเป็นกระเป๋าของคุณแน่ must ตามด้วย verb infinitive ใช่ไหมคะ เป็นอยู่คือ ก็คือ verb to be ใช่ไหมคะ verb to be verb infinitive หรือกริยาไม่ผันของ verb to be ก็คือคำว่า be นะคะ must be ต้องเป็นนะคะ your bag ก็คือกระเป๋าของคุณ อีกประโยคนึงนะคะบอกว่า he must be an engineer เขาต้องเป็นวิศวกรแน่ must be นะคะ ต้องเป็น an engineer ก็คือวิศวกรนะคะ must be นะคะ สามารถตามด้วย preposition นะคะ หรือคำบุพบท เป็นการบอกตำแหน่งนะคะ ว่าต้องอยู่ที่นั่นที่นี่นะคะ เช่น It must be under the table มันต้องอยู่ใต้โต๊ะแน่นะคะ must be ต้องอยู่นะคะ under the table ใต้โต๊ะนะคะ อีกประโยคนึงค่ะ It must be on your bed มันต้องอยู่บนเตียงของคุณแน่ must be ต้องอยู่นะคะ ตามด้วย preposition ก็คือ on นะคะ ต้องอยู่บน your bed ก็คือเตียงของคุณนะคะ ต่อไปค่ะ must be สามารถตามด้วย verb ช่อง สาม นะคะ ซึ่งจะเป็น passive voice นะคะ ก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น This story must be told เรื่องนี้ต้องถูกบอกกล่าวนะคะ This story ก็คือประธานนะคะ เรื่องนี้ต้องถูกนะ must be told ต้องถูกบอกนะคะ must be told ต้องถูกบอก คำว่า told ตรงนี้เป็นกริยาช่อง สาม คำว่า tell นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ This house must be painted บ้านหลังนี้ต้องถูกทาสีนะคะ must be painted ก็คือต้องถูกทาสีนะคะ ถูกกระทำ ประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ บ้านหลังนี้ต้องถูกทาสีนะคะ ต้องถูกกระทำบางอย่างก็คือต้องถูกทาสีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ must be สามารถตามด้วย verb ing นะคะ ซึ่งเป็น continuous tense นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ เช่นบอกว่า she must be having lunch หล่อนต้องกำลังทานอาหารกลางวันอยู่แน่นะคะ Must be having lunch ต้องกำลังทานอาหารกลางวันนะคะ Must be ตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ have lunch ก็เป็น having lunch นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ She must be cooking in the kitchen. หล่อนต้องกำลังทำอาหารอยู่ในครัวแน่นะคะ ประธานนะคะ หล่อน must be cooking ก็คือต้องกำลังทำอาหารนะคะ in the kitchen ในครัวนะคะ อย่างที่บอกนะคะคำว่า be ตรงนี้นะคะ เราไม่ใช้เป็น is, am, are เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคำว่า must เป็น modal verb เขาจะต้องตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ กริยาไม่ผันของ verb to be ก็คือคำว่า be นั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึง continuous tense ก็คือตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ